หวีเครือหูกกันจ้าทุกท่านนะครับผมห้องสุดท้ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราต่ำให้มันเข้ามาในห้องกี่ก่อนเราค่อยเลื่อนนะครับผม เลื่อนใน หัวไหมที่เราผูกไว้ออกไปอีกนะครับผมไม่ได้สักครึ่งกลางห้องกี่ก่อนนะครับผม ต่ำไปสัก 4-5 วันก็น่าจะเสร็จนะครับผมแต่ว่าอาจจะช้าหน่อยอาจจะใช้เวลาตรงหัวหูกสักเพิ่มสักวัน 2-3 วันอยู่นะครับเพราะว่าเราว่าจะเอาออกให้สุดๆนะครับผม แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเราก็จะเคลียร์กี่เช็ดทำความสะอาดพื้นนะทุกท่าน แล้วก็จะทำการปั่นหลอดนะครับผมเตรียมทอย ผ้าวาไหมสีธรรมชาตินะครับผมแล้วก็ เอียงนะคือหอยตรงเลย มันขาดบ่ นะครับ หวีสองรอบนะครับหวีแล้วก็รีดน้ำมันออกนะครับผม มันจะได้กลมเพราะว่าไหมบ้านนี่เส้นไหมเขาจะฟูแล้วก็มีขี้ไหมนะครับผม